รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ชีวาชาเล่เขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ ภูมิพฤกษา อยากเห็นคนไทยสุขภาพดีมีความสุข
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุกอาทิตย์บ่ายสบายๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ The Shiva Sanctuary ครับซึ่ง ที่นี่มีระบบนิเวศที่ซับซ้อนครับข้างหลังผมนี่คือ B2 นะครับชีวา B2 เขาใหญ่ ซึ่งจะเป็น อีก ภายในเดือน2เดือนนี้ก็จะเปิดนะครับเป็น B2 แห่งแรกในเขาใหญ่ครับ ที่ชีวา Sanctuary เนี่ยมีระบบนิเวศที่ซับซ้อนนะครับมีทั้งคอนโดมิเนียมนะฮะ ทั้งขายขาดและการลงทุนครับ ตอนนี้การลงทุนเราเนี่ย ยูนิตละแค่ 760,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอนโฉนดเลยนะครับ ก็เหลือเชื่อครับ โอนโฉนดเป็นชื่อท่านเลยนะครับ แล้วก็ปันผล 24% ต่อปีนะครับ รวมถึงที่เดอะชีวาแคสเซิลด้วยก็ทำระบบเดียวกันนะครับเรามีคอนโดมิเนียมนะฮะเรามี ชีวาชาเล่นะครับ บ้านที่สวยมากนะครับ ตอนนี้ก็เกือบโซเอาแล้วครับเหลือหลังสองหลังก็หมดแล้วนะครับ เรามี ชีวาปาวตีนะครับ ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมนะครับ ที่นี่มีโรงแรม2โรงนะครับ มีปาวตีกับ B2 B2 เป็น budget hotel นะครับ เรามี ชีวาเรเจนนะครับ ดนตรีกวีศิลปะครับลีลาศร้องเพลงนะครับคอนเสิร์ตบรรยาย ให้ความรู้ต่างๆบางครั้งผมก็บรรยายเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับ เรามีชีวา สปอร์ตคลับนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ครับข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ ก็ เพื่อให้ทุกท่านแข็งแรงนะครับ เล่นกีฬาว่ายน้ำนะครับ เรามีชีวเวชนะครับ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัยนะครับหาหมอนะครับ อบสมุนไพรนะครับนวดนะครับ เรามีชีวาธรรมธารานะครับ ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะ เรามี แปลงผักออร์แกนิกครับชีวาออร์แกนิก้านะครับ9 ไร่ เราปลูกอย่างเราทานได้เราทานคือปลูกได้นะครับพอดูจากภาพโดรนเนี่ยนะครับเห็นว่าระบบนิเวศทั้งหลายเนี่ยก็ซ้อนอยู่นี่ครับซ้อนกันซ้อนกันนะครับ ข้างหลังผมนี่คือ น้องใหม่ล่าสุดนะครับ อยู่ท่ามกลางแมกไม้นะครับ ชีวา B2 เขาใหญ่ครับ เกิดจากการที่ผมได้ร่วมมือกับทาง CEO ของ B2 คือคุณพิชัยจวลาครับ คุณพิชัยมาที่นี่นะครับมานอนกับผมที่นี่แล้วก็เดินชมที่นี่นะครับแล้วก็ท่านก็ตกใจมากเลย เป็นไปได้ไงอะครับในสภาวะอย่างนี้นะครับโครงการขนาด1,000 หน่วยนะครับ ที่นี่ประมาณเกือบ 1,200 หน่วยแล้วครับ เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วยอดจองเนี่ยประมาณ 90% 95% นะครับ ก็เพราะ ระบบนิเวศที่ซับซ้อนนี่ครับ จาก อาคาร B2 นะครับชีวาเนี่ย เดินไปที่สระว่ายน้ำก็ประมาณ3 นาทีนะครับเดินไปศูนย์แพทย์ก็2 นาทีครึ่ง <laughs> เดินไป sport complex นี่นาทีเดียวนะครับ ทุกอย่างนี่ถูกเรียงร้อยกันนะครับ วันนี้ ผมจะพาแฟนๆเนี่ย ย้อนเวลาหาอดีตครับ nostalgia นะครับ วันที่คุณพิชัยมาที่นี่นะครับ แล้วมีการเซ็น MOU ระหว่าง B2 กับชีวากรุ๊ปนะครับเป็นวัน สำคัญของผมเลยนะครับเพราะว่า เราได้ก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับกับ แบรนด์ระดับประเทศนะครับ B2 นี่มีสาขาน่าจะ เกือบ90 สาขาครับทั่วประเทศนะครับเป็นแบรนด์ระดับหมื่นล้านนะครับ แล้วก็ เราภูมิใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งของ B2 ครับที่นี่ครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ย นอกจากการเซ็น MOU แล้วนะครับ มีการบรรยายอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ผมก็ บรรยายให้ความรู้นะครับ คุณพิชัยไหนๆก็มาแล้วก็เชิญท่านมาบรรยายให้พวกเรารับความรู้กันนะครับ คุณปรินนะครับ ซึ่งเป็นบุตรชายของดร.สุภชัยพนิชภักดิ์นะครับตอนนี้เป็น CEO ของ Central Group เนี่ยนะครับ ดูแลเงินเป็นแสนๆล้านเนี่ยนะครับ ดร.สุภชัยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นประธานอังถัดนะครับ ระดับโลกเลยของ UN คุณปรินก็มาพูดถึงมุมมองเกี่ยวกับเรื่อง การเติบโตของระบบเศรษฐกิจสังคมแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ อีกท่านหนึ่ง มาโดยเซอร์ไพรส์ ก็คือคุณคิมนะครับคุณคิม ที่ว่าคิม Property โค้ชคิมเนี่ยครับโค้ชคิมนี่มีคนติดตามเป็นหลายล้านคนนะครับ ครับไปดูบรรยากาศของการเซ็น MOU ระหว่างผมกับ B2 รวมถึง ไปฟังนะครับและชมความรู้นะครับที่เป็น ความรู้จาก ผู้ที่ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับ ผมเป็นประโยชน์มากครับ Learning is a process of happiness นะครับ ทุกครั้งเราได้ฟังคนเก่งๆพูดเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอนโดฟินผมนี่ <laughs> มันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยโอ้ สุดยอดครับ เราไปฟังครับว่าจริงด้วยครับก็ไปฟังบรรยากาศของการเซ็น MOU และการบรรยายให้ความรู้อสังหาริมทรัพย์ครับเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมข้างในนะครับ แล้วผมได้เชิญ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับชื่อคิมเหมือนกัน คิมคนนี้เป็นคิมอีกท่านระดับประเทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องเป็นโค้ชเหมือนกันนะครับผมเชิญเข้ามาเยี่ยม ชมที่นี่แล้วก็ให้ความรู้ความเห็นนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับที่นี่ครับครับชมมาเลยครับ ผมแบ่งอสังหาออกเป็น9กลุ่มอันแรกคือที่ดินเปล่า จะทำอะไรดี ถ้าท่านไม่มีอะไรเลย ไม่มีที่ดินเลย นะครับ ทำยังไง ง่ายมากเลย ท่านก็ไปหาเพื่อนที่มีที่ดินง่ายไหม แล้วท่านก็เสนอเขาเสนอที่เขาเป็นเสร็จไม่ได้อะแบบ Godfather เสนอกับ ไม่มีทางเจ๊งเช่นที่ดินราคาตาราง ไร่ละ10 ล้าน ท่านเข้าไปเลยไร่ละ12 ล้าน แต่ถ้าเขาไม่ใจไม่อ่อนนะให้ไปเลย15 ล้านก็ได้ ตึกแถว อาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศ นะครับ ผมเป็นอาจารย์สอนที่คณะสถาปัตย์ มาศิลปากรวังท่าพระนะครับ ทุกวันตอนเที่ยงผมจะเดินไปที่ท่าช้างไปกินข้าวหมูแดง ตึกแถวตรงนั้นเนี่ย สร้างสมัยไหนเราทราบไหมครับ รัชกาลที่5ยังอยู่ ยังขายดีอยู่เพราะฉะนั้นตึกแถวเป็นอะไรที่ never die ถ้าท่านทำตึกแถวแล้วขาดทุนนะ ห้ามบอกว่าเรียนกับผมนะครับห้ามเลย อันที่4อพาร์ตเมนต์ ผมก็นั่งคุยกับวิชัยวราเนี่ยปรับทุกข์กัน ว่ายังไงดี ผมบอกพี่คุณพิชัยตอนนี้มันมีทรัพย์อยู่ตัวหนึ่ง บนถนนนิมมานเหมินนะ เป็นอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ขายไม่แพง แล้วสามารถเปลี่ยนอ.6 เป็นโรงแรมได้ ผมเชื่อว่าอย่างน้อย40หลังเนี่ย พร้อมที่จะปรับเป็นโรงแรม B2 คอนโดก็คือที่นี่ครับประมาณ 1,025 หน่วยนะครับแล้วก็ที่แคสเซิลอีกประมาณ500หน่วย และที่เพชรบุรีอีก 1,000 หน่วยนะครับตอนนี้หลังจากที่มีการเซ็น MOU ฉบับนี้ อาจจะมีการพัฒนา1ตึก ที่นี่ ที่แคสเซิลเพื่อเป็น B2 แต่ผมก็เลยคุยกันว่าจะเป็น B2 ประเภทไหน C7 นะคือ Master Plan เมื่อมีที่ดินขนาดใหญ่ 10 20 30 40 ไร่เนี่ยมันจะมีการจัด phasing ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังทีละ step by step นะครับท่านต้องจัด phasing อันนี้สหกรณ์ครูที่ชลบุรีนะครับ ผมเชื่อว่า หนึ่งในนั้นเนี่ย จะต้องถูกจริตของท่าน หนึ่งในนั้นนะ บางท่าน ไปประมูลซื้อทรัพย์ จากกรมบังคับคดีมา renovate แล้วขาย คนเริ่มคิดถึงที่ที่ปลอดภัยละ need ละไม่ใช่ want ละ ไอ้อยู่คอนโดเพนท์เฮาส์ราคา40 ล้านเนี่ยไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญละ สถานการณ์นี้จะถูกตอกย้ำความเชื่อมั่นนักลงทุน ถ้าเกิดมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เอาจริงๆอ่ะในกลุ่มธุรกิจที่ผมอยู่มันค่อนข้างโชคดีก็คือว่ามันเป็น real estate ที่อยู่ในกลุ่มอยู่ใน segment ของ hospitality ก็คือภาคโรงแรม ซึ่งอันเนี้ยมันยังดีอยู่ ทำให้ธุรกิจของผมเนี่ย ก็ยังจริงๆอ่ะต้องบอกว่าดีขึ้นทุกปีด้วยซ้ำไปได้ด้วยดี เป็นพิเศษเพราะว่า คนเนื่องตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ย มีคนที่อ่อนแอในภาคโรงแรม เยอะ ที่จนถึงวันนี้เนี่ยกลับมาได้ไม่เต็มที่อาจจะอยู่ทำเลผิดหรือเงินทุนสายป่านไม่พอ ก่อนที่ผมจะได้มาเห็นกับตาเนี่ยผมก็คุยกับอาจารย์หลายรอบมากเลยนะ ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอทำได้อย่างนี้จริงๆเหรอ ขายไปเท่านี้แล้วจริงๆเหรออะไรต่างๆเนี่ย จน เนี่ยก็มาเห็นกับตาว่าโครงการ1เป็นยังไงโครงการ2เป็นยังไงโครงการ3เป็นยังไงก็เป็นของจริง นะครับก็ถือว่า อาจารย์เชี่ยวคือวันนี้ถ้าเราไม่มีแต้มต่ออะไรสักอย่าง มันทำอะไรได้ยากไปหมด หรือไม่ก็เราก็ต้องอิงไปกับเขาอะจริงๆระบบแฟรนไชส์เนี่ยเป็นระบบที่ดีนะ
คือเมืองไทยเราเนี่ยอาจารย์ครับน่าเป็นห่วงยิ่งกว่าญี่ปุ่นอีกเพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสังเกตดูนะครับเขารวยแล้ว พอเขารวยแล้วเนี่ยคำว่ารวยคือรายได้ต่อหัวต่อ GDP ภาษาฝรั่งเขาเรียก GDP per capita ถ้ามองในเชิงเศรษฐศาสตร์คือรายได้ต่อหัวต่อประชากรเนี่ยเขาสูงแล้วอาจารย์ครับประเทศไทยเราอยู่ในปานกลางอยู่ แต่ญี่ปุ่นนี่เขารวยแล้วเพราะเขาเป็นสังคมเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ด้วย innovation ด้วยการลงทุนใน Deep Tech คือมีเทคโนโลยีที่มันลึกที่มันมีปัญญาประดิษฐ์ตอนนี้แล้ว ซ้ำกว่านั้นครับนวัตกรรมของเขาในการรักษาพยาบาลที่เป็นอุตสาหกรรมการรักษาสุขภาพเนี่ย เขาก็มีอุปกรณ์การแพทย์ชั้นนำ บริษัทเขาชั้นนำบริษัทด้านหุ่นยนต์ด้าน robotics จะฟานุกยัสกาวะก็เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตเพราะเรื่อง automation เนี่ยเขาเตรียมรองรับแล้วเขารู้สังคมเขาประชากรจะลดลง ก็ต้องทดแทนด้วยอะไรครับหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนในโรงงานเขาเนี่ยมีหุ่นยนต์ที่เป็น 4.0 เป็น 5.0 เนี่ย ที่เขาเรียกว่า Internet of Things หรือใช้บล็อกเชนใช้ปัญญาประดิษฐ์เขาเอาไปปฏิบัติจริงเอาไปทำจริงแล้วเรียบร้อยแล้ว
แต่อสังหาเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าต่างชาติก็เข้ามายากเหมือนกัน เนื่องจากเอาง่ายๆอาจารย์จะหาซื้อที่ดินอย่างเงี้ยโอ้โหคนไทยยังหายากเลยนะครับฉะนั้นต่างชาติจะมาซื้อที่ดิน คนเดียวโดดๆเนี่ยยากถ้าไม่มีคนไทยแบบไม่มีแบบจอยเวนเจอร์กันเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่า wellness ไทยด้วย character ของที่ดินด้วยหมอ sourcing คนเนี่ยมีเพียงพอและราคาต้นทุนดีนะครับอาหาร เรื่องของตัวยาเนี่ยครับยาสมุนไพรเราถูกเราราคาดีเงี้ยครับ คือพื้นฐานเราดีแล้วนะฮะแต่ว่าโน้ตฮาวเนี่ยสำคัญโน้ตฮาวเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์เชี่ยวก็บอกว่าโอ้มีคลินิกผมตกใจ อาจารย์เชี่ยวเก่งอสังหาที่ผมตระหนักอยู่แล้วเพราะว่าเราเองก็เป็นลูกศิษย์เป็นฟังอาจารย์มาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วนะครับแต่เรื่องของ wellness เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากนะเพราะมันอยู่คนละสายกันเลยแต่พอมาดูที่นี่เนี่ยครับเห็นคลินิกเห็นแผนไทยเห็นนวดทำสปาอะไรอย่างอย่างก็เซอร์ไพรส์มากๆที่ว่าดึงเข้ามาได้แล้วพอคุยกับอาจารย์เนี่ยรู้สึกอาจารย์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญความเข้าใจเรื่องของคนสูงอายุคนป่วยจริงๆอ่ะ
ผมอยู่ที่หน้าชีวา B2 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ร่วมมือกันระหว่างคุณพิชัยจวาลานะครับกับอาจารย์เชี่ยวชอบช่วย B2 รู้อยู่แล้วครับว่าเป็นยังไงที่นี่นะครับเป็นสาขาแรกของเขาใหญ่นะครับ B2 ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเขาเรียกว่าบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับเป็นแนวคารีสอร์ทครับและห้องพักเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงตกแต่งนะฮะสร้างความมั่นใจกับนักลงทุนได้นะต้องบอกก่อนนะเพราะว่าระดับ B2 เนี่ยมาใช้ที่นี่นะฮะเป็นโรงแรมเพื่อต้อนรับนะฮะแขกที่มานอนครับเอาละ เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตนะครับเรื่องของห้องพักที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างเชิญครับ อากาศแบบนี้นะฮะสีเขียวๆมองข้างนอกสบายตานะครับภายในห้องพักชีวา B2 นะฮะแล้วก็แสงเนี่ย อ่อนๆแบบนี้นะฮะนอนสบายมีความสุขครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ย รีบๆเลยฮะเดี๋ยวอย่างนี้ติดตามไว้นะครับใกล้เปิดเร็วๆนี้นะครับจองเข้ามาลองมานอนดูนะครับ
ครับการที่ชีวากรุ๊ปเนี่ยจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ B2 นะครับ เขามีมาตรฐานของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสีที่ใช้ประตูที่ใช้เตียงที่ใช้ครับเขาเป็นแบรนด์ระดับประเทศนะครับ ผมต้อง ทาสีใหม่หมดทั้งตึก <laughs> จากประตูที่ผมชอบอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้นะครับก็ เราก็มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่า มีคำพูดอยู่คำหนึ่งครับว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงโลก หรือเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ผมว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายกว่านะเพราะว่าเปลี่ยนแปลงตาม checklist ของ B2 เลยนะครับและนี่เป็น interior นะครับซึ่ง เราใช้เวลาประมาณ2 เดือนกับ3 เดือนแล้ว เขาเปลี่ยนจน บางครั้งผมเข้ามาอีกทีผมจำห้องไม่ได้ครับเปลี่ยนสีทั้งหมดนะครับเปลี่ยน เตียงนะครับเปลี่ยนพื้นที่หัวเตียงต่างๆครับก็ เราก็เรียนรู้อะไรเยอะนะครับว่าการที่เป็นแบรนด์ระดับประเทศนะครับซึ่งมีประมาณ 80-90 สาขาเนี่ยเขาคิดยังไงนะครับนี่เป็นแค่ห้องนอนนะครับเป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะครับ ก็ ข่าวดีคือ อีกเดือน2 เดือน B2 เขาใหญ่ ก็จะเกิดแล้วนะครับจะเริ่มให้ท่านเนี่ยเข้ามา พักแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขางานเขาเดินหน้าไปประมาณ 95% แล้วนะครับ ผมพอใจมากครับ ยอดเยี่ยมมากเลย Hope and Dreams are free ครับ ผมฝันที่จะร่วมงานคุณพิชัยจวรามานานแล้ว ผมรู้จัก เพื่อนผมคนนี้มา 20 กว่าปีนะครับ วันนี้ได้ร่วมงานกันแล้วนะครับ ชีวาก็เป็น part หนึ่งเป็น subset ของ B2 ครับ ครับจากที่ B2 ชีวาเขาใหญ่ที่นี่ครับ ผมจะพาแฟนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมความคืบหน้า ของโครงการ The Castle ตอนนี้ คนสนใจกันมากเหลือเกินนะครับ เขาอยากรู้ว่า ลงทุน 1 ล้านบาทนะครับ ได้ปันผล 24%แล้วโอนโฉนดเลยนะครับ เป็นยังไงครับ ไปเยี่ยมชมของจริงครับว่า ผมพูดไปก็บางทีก็ดูดีเกินกว่าจริงใช่ไหมครับ ไปเยี่ยมชมว่าที่ The Castle เนี่ยครับ เขาเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เขาก้าวไปเร็วมากนะครับ เสร็จสมบูรณ์ 4 หลังแล้วจาก 8 หลังนะน่าจะปิดโครงการภายในปีนี้ครับเยี่ยมชมครับ
จากสภาวะมลพิษฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ที่เข้าขั้นวิกฤต ที่มีผลต่อสุขภาพของท่านและคนที่คุณรัก นี่คือทางเลือกที่อาจจะเป็นทางรอดกับโครงการคอนโดเดอะชีวาแคสเซิลคอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ แหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดให้จองแล้ววันนี้พร้อมเข้าอยู่ทันทีจากราคา 1,690,000 บาท หรือเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามโทร 064 524 5709 เดอะชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดหรูแห่งใหม่ แหล่งธรรมชาติโอโซนอันดับ 7 ของโลก ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,690,000 บาท เหลือเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาเรเจน อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 064 524 5709 081 421 8323 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก